สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับ ผมเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับ พามากินลาบหมาน้อยนะครับผม <laughs> นะครับผมเนาะเอ้าลาบหมาน้อยเป็นแบบใดนะครับผมเนาะทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเป็นประมาณนี้แม่นบ่ครับแต่เราบ่แม่นนะครับบ่แม่นแบบนั้นเด้อนะครับพี่น้องเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราเบิ่งใบหมาน้อยแล้วก็ส่วนผสมแล้วก็วิธีทำนะครับผมเนาะตามสไตล์บ่าวคำมีง่ายๆครับผมบ่ยากบ่หยังครับผมเนาะเห็นกินง่ายๆนะครับผมเนาะกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากันคือเก่านะครับมื้อนี้ครับผมเนาะพาพี่น้องมา ซึมซับบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับเนาะนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับไป นี่ก็คือใบหมาน้อยนะครับ
แกอยู่ ตรงกลางหญ้านี่ ฮะ
นี่ก็คือใบหมาน้อยครับ เครื่องเขาก็มีครับ ถั่วนะครับ หอมแดง สะระแหน่นะครับผมแล้วก็ต้นหอมนะครับน้อยหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่ป่นน้ำครับเป็นป่นปลาทูครับ วับนี่อยู่ในโคกครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว นะครับ เอากระยองครับใส่น้ำบัน ยองหรือขยำมันนะครับเนาะ จะออกเป็นสีเขียวๆนะครับ จะออกเป็นสีเขียวๆน้ำก็เริ่มเขียวนะครับ เขียวๆจะออกเป็นสีเขียวๆนะครับ จะเหนียวมากเลยครับเป็นเหนียวๆ ครับมันจะออกคือน้ำยานั่งนะครับ เป็นสมุนไพรครับเป็นสมุนไพร จะได้แล้วจะได้แล้ว นะครับ เริ่มเอา
หนูพร้อม
มาทิ่มเลยครับ
เริ่มตามหาที่ที่จะต้องแล้ว ต้องทำงานแล้ว
นี่ครับ เสร็จแล้ว เขียวเงาๆเลยครับ
งั้นแล้วก็ เอ้าขวดทางนี้
นะครับ
ยกของไปใช้
เป็น ทุกคนเพิ่นก็เฮ็ดดีก็ดีนะครับเนาะแต่เราเฮ็ดกินแบบกินง่ายๆของเราเลยครับ ใส่ป่นเข้าไป ที่สำคัญเขาต้องเฝ้าคนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโตก่อนนะครับ ใส่หอมด้วยนะครับ ใส่ถั่วเข้าไป ต้นหอมสะระแหน่ใส่ไปหมดเลยครับ ใส่พริกเพิ่มนิดนึงครับ แล้วแต่มัก แล้วแต่มักนะครับ ข้าวคั่ว ปลาไปยังไงครับ ก็ชูรสครับ สูตรเบาสูตรเบา ข้นครับบัดนี้ โอ้ สีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สีออกมาประมาณนี้ครับ
นี่อันที่สอง
ชิมมันครับ หมอบอกไงกินหมดบ่เนาะบาดนี้ เสร็จแล้วครับ
ปอม แดงแล้ว
นะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับมื้อนี้กับว่าพบพ่อกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับมื้อนี้กับ มาตรงไห้ตรงหน้ากินข้าวปลาคือเก่าครับพี่น้องนะครับผมเนาะกับน้องผู้เก่าคือเก่านะครับเนาะ น้องผู้เก่าเขาก็ได้กินอะไร ฮะ น้องผู้เก่าได้กินอะไรลูก อ๋อ
ซาเปา
ซาลาเปายกให้กล้องดูหน่อยสิซาลาเปาเป็นแบบไหน
ขอใส่ก่อน
เอาใส่ในนี้ก่อน นี่ใส่ถุงนี่สองถุงเลยนี่สองถุงเลย
หนูจะเอารถงาน
นี่ เอาใส่หมูใส่หมูของหนูใส่หมูเนาะ
ใส่
แกะมา
ดูเลยโอ้เหมือนไส้หวานน่ะหนูชอบไส้หวาน
ไส้หวานใช่ไหม
ไม่ชอบไส้หวานแล้วอ่ะ
นี่ไง วางไว้ดีๆไม่ต้องโยนไปเดี๋ยวมดกัดลูก นี่ของน้องภูนี่เห็นไหม
หนูไม่ชอบไส้หวานแล้วอ่ะ
<laughs> มาครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมก็เป็นเรียบร้อยแล้วครับเป็นเมนูนะครับผมเนาะลาบหมาน้อยนะครับผมเนาะพี่น้องเคยกินบ่ครับผมเนาะเป็นสมุนไพรสูตรเย็นนะครับเป็นสูตรเย็นเนาะสูตรเย็นเลยก็ว่าได้นะครับ
หวานมันเหลือง
เราก็ได้ผักมาหอมหอมหน่อยนึงครับเราก็บักทั่วนะครับ ลูกโดดลอยๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะผักซี่น้ำจากน้อยครับผักซี่นะครับผมเนาะผักซี่น้ำจากน้อยนะครับ ต้นผักซี่ นะครับ มากินข้าวสวยน้ำบาวเขามีครับผมแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับผมเนาะสูตรรักสุขภาพครับสูตรนี้นะครับผมเนาะเป็นยาเย็นว่าเส้นเปิ้นว่านะครับเนาะ นะครับผมเนาะใส่กับข้าวเหนียวน้อยนึงครับข้าวเหนียว ใส่กับข้าวเหนียวน้อยนึงพี่น้องใส่กับข้าวเหนียวน้อยนึงครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับแซ่บๆกินข้าวปลาน้ำกันครับพี่น้อง มาครับผมบ่ๆหลายใหญ่ห้างครับจวดจัดฟาดบึ้มแล้วครับพี่น้องมามามานะครับสมุนไพรสมุนไพรโอ้เพียครับ มันอากาศร้อนนะครับเนาะมันก็เลยเป็นแบบว่า ละลายไว้นะครับเป็นโตแล้วก็ละลายไว้นะครับ หลายปีแล้วไม่ได้กินพี่น้อง หลายปีแล้วครับไม่ได้กินลาบหมาน้อยนะครับ
มันกินมันเหมือนฟรีเลย
เคยกินบ่พี่น้องเคยกินบ่
หนูไม่เคยกินเพราะหนูเพิ่งเกิดมาแล้วก็กิน หนูเพิ่งเกิดมานะไม่เคยกินเลย เพิ่งเกิดมาไม่เคยกิน
รสชาติของป่นนะครับ ป่นปลาทู ใส่กับ ป่นหมาน้อย
ตอนดูหนูดูจากที่สูงเร็วนะ
มันสุกอยู่
หนู
หนูกินได้
นึกว่าช็อกโกแลตเคลือบคาราเมลซะอีก
กินได้นะกินไหม ชิมไหม
<laughs>
อร่อยนะนั่งดี พอกินข้าวครับ หนูกินไส้อะไรให้กล้องดูหน่อยเอาให้กล้องหน่อยนี่ไส้อะไร
ไส้หมู
ไส้หมู
อ๋อค่ะ
<laughs> มันมีไส้อะไรมั่ง
ไส้หมูกับไส้หวาน
ลูกโดดเน้นๆเลยพี่น้อง โอเคครับ ลูกโดดเน้นๆเลย นี่ครับลูกโดดเน้นๆเลยครับ
รสหวาน
อากาศร้อนครับมื้อนี้
<laughs> บอด
<laughs> อากาศร้อนมาก น้องภูร้อนไหม
ไม่น่าจะร้อนแต่เหงื่อไหล เพราะ
ครับ
หนูเพิ่งเห็นแค่แป๊บเดียวเองนะ
เห็นไหม มันมาไวหมดนะ
เพิ่งเห็นแต่ทีแรกนะ
ครับ ใส่สะระแหน่หน่อยนึงครับ เสียงฟ้ากับห้องครับน้ำมาเว้นบุขึ้นเนี่ย
ไม่ขึ้น ท้องฟ้าสดใส
ท้องฟ้าสดใส กับลมนอนนึงนะครับแต่ว่ากะ แต่ก็ฮ้อนเอาอยู่เหมือนฝนจะตกครับ
ทำไมหนูไม่เห็นเอาฟ้ามืดเลยอ่ะ ฟ้ามืด เฮ้ย ฟ้าใสกับฟ้ามืด อย่างวะ
ไส้อะไรดีนะไส้อะไร นะท่านผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยว
ไส้หมูมันเยิ้มเลยอ่ะ
จะเป็นว่า
What the
ว่าเห็นหรือเปล่านะครับเนาะนี่ครับ
ไปตรงนู้นเลยไป What the fuck
อากาศร้อนนะครับ
What the
เวลาไล่เป็นตัวรูปเป็นตัว
What the fuck
เป็นตัวแป๊บเดียวนึงนะครับ
อะไรนะพ่อมดอีกแล้ว โดดไปแล้ว ไม่ได้กินอันนี้อีกแล้ว
ใส่จริงๆแล้ว มันจะเป็นโตนะครับ หรือจัก เบาใส่น้ำไหลโพดกับจัก ลาบหมาน้อย
หลับหมาหน่อย หลับหมาหน่อย
ลาบหมาน้อยแสนอร่อย
นี่คือสมุนไพร
ชวนหวานครับ หันมาเถอะ หันไปไหน อร่อยไหม
ดูต้นบักยาวนู่น
ต้นอะไรลูก
ต้นไหนนั่น ต้นคดนั่นน่ะ ต้นไม้สะพุดนะแม่
มันจะคล้ายๆกันกับลาบเท่านะครับ
นั่นน่ะต้นไม้สะพุด
ไผ่ตัวนี้เป็นสมุนไพร
พ่อรู้ไหมไอ้นั่นก็ชื่อต้นอะไร
ต้นอะไรลูก
ต้นสะพุด ต้นไม้สะพุด ต้นสะพุดเนี่ยไอ้ยาวๆแบบ ต้นสะพุด
ต้นยูคาหรือเปล่า
สะพุดก็ยูคาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคสะพุดก็ยูคา ต้นอะไรอีก <laughs> ต้นสะพุดคือต้นยูคาว่าจันแก่โตแก่โต
ยูคาสะพุดไง
น้อย
สะพุดมันตั้งเป็นต้นยาวๆไม่ใช่เหรอ
แซ่บครับ ไม่ได้กินโดน
ว่าแต่
นี่คือลาบหมาน้อยครับลาบใบหมาน้อย
มันหน่อย
ผมก็ไม่เข้าใจกันนะครับผมไปตั้งซื้อ
มันหน่อย
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับหมาน้อยเลย
ใบหมาน้อย
เพราะว่า มันจะออกไปทางคล้ายๆใบยะนางนะครับเนาะ
แต่ มันมีเล็บอยู่
ครับ
ข้างๆมันแต่ เป็นเล็บหมาด้วย เล็บแมว น้ำเล็บแมว น้ำเล็บแมว น้ำเล็บหมา
อันนั้นมันต้นเล็บแมวที่มีหนามนะลูก
เออ นี่ไงน้ำ เล็บน้ำ <laughs> อะไรวะ อะไรเนี่ย
อร่อยไหมซาลาเปา
อะไร
ยกมาดูหน่อยยกมาดูหน่อยเร็วมายกนิ้วหน่อยอร่อยอร่อยเลยเร็ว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  เยี่ยมมากเลยอร่อยมากเลย ซาลาเปาใช่ไหม
เรา พอหนูฉีกออกมาหนูก็อยากกินอยู่นะใบมันอะ เอ๊ะ
ไอ้กระดาษกินไม่ได้กระดาษกินไม่ได้
แค่อันเนี้ย แค่กัดอันที่
วางไว้
ก็แค่กัดอันที่มันหล่นลงไป มันหลุดออกไปเห็นไหมมันหลุด
อะไรหลุดลูก กระดาษใช่ไหม พูดดีๆพูดเพราะ คำเนี่ย ใส่ลูกโดดพร้อมครับ
ดูดิ ฮีโร่ เฮ้ย
ฝูงบินต่ำนี่ฮอตย่ำฮอตมันเนี่ย ใส่เหลือเกิน
เอาสุดท้ายเลย
พี่น้อง
พ่อ ทำไม มารสหมูต้องให้พริกอะไรนะ พริกที่มันแรงๆเป็นผงอ่ะ
พริกป่น
คือมันไม่ได้เผ็ดแต่มันลื้อ ทำไมต้องมาด้วยมันลื้อ
หรือคืออะไรอ่ะ
รสชาติ มันลื้อมันไม่เชื่อพ่อลองมา เลียดูมันลื้อ ใช่ไหม
มันอย่างนบัดเนี่ยลื้อมันลื้อว่าเสร็จมันนะ พ่อไม่รู้จักอะไรภาษาไทยลื้อคืออะไร
ดินมันจะลื้อไหม มันลื้ออ่ะ มือบอก อ้าว
มันอย่างพี่น้องบ้านเนี่ยผู้ใดเป็นคนไทยบ่บอกสู่ข่อยฟังไงเนี่ยลื้อมันลื้อเนี่ยพริกป่นมันลื้อคืออะไรลูก
พริกป่นมันไม่ได้เผ็ดไหม
โอ้มันไม่เผ็ดแล้ว อะไรต่อ
พอหนูกินเข้าไป โยนเลย
ทำไมอ่ะ
มันลื้อ
มันลื้อ
นี่คือเรื่องเราเนี่ย
มันลื้อครับ
ถ้าใครรู้จักหนูอยู่แต่
อืม คนลาวงงเลยครับบัดนี้
ลองไปกินดูมันดื้อ ลองไปกินดูเลื้อมันลื้อ
คนเลือ
แล้วปกติมันก็เข้ากับมาม่านะ เข้ากับมาม่าด้วย
คืออะไรเข้ากับมาม่า
เข้ากับมาม่าหมู
อืม
เยี่ยมเลยถ้าเอาใส่มาม่าเผ็ด หรือแล้วเผ็ดแน่นอน เผ็ดแล้วหรือ
อืมเผ็ดแล้วหรือ <laughs> ทั้งหลือทั้งเผ็ดบัดเนาะ
<laughs> มันเข้ากับมาม่า ก็ต้องบีดิ แต่ก็ต้องเผ็ด กินจนเผ็ดตายเลย มาม่าเผ็ดเกาหลี
เป็นยาสมุนไพรนะครับเป็นว่ายาเย็นด้วยนะครับใส่กับมือร้อนๆจังซี่แหละครับ เลยเป็นไดบุผมอยาก
ใช้กับมือเย็นๆนะ
เข้ากันได้ดีครับ อืม อะไรครับ
แล้วโทรศัพท์พ่อไม่ใช้หรอ เอาทำไมไม่เห็นอ่ะ
บ่แน่มื้อนี้อาจจะฝนตกครับอากาศร้อนๆแล้วเอาแล้วก็ เสียงฟ้าร้องอยู่ไกลๆครับ
มันตกอยู่ตรงนู้นไม่ใช่ตกอยู่ตรงนี้อ่ะไม่ใช่พ่อถ้าไม่ใช่พ่อก็ลองดูตรงนั้นดูดิมืดติ๊ดตี
ครับอืม
ทางภูเขานี้ก็เห็นอยู่แต่ตรงนู้นเลื่อนจะไม่เห็นเลย พ่อก็ดูหน่อย
นอกจากจะเป็นน้องผู้เก่ายังเป็น กรมอุตุนิยมวิทยาด้วยครับเนี่ย ตกแน่นอนใช่ไหมลูกวันนี้
มันตกตรงนั้น
ตกตรงนู้นแล้ว ตกตรงนู้นแล้วจันครับ
หนูไม่
อ๋อ
ยินตรงนู้นพอหนูเขา
ครับชัด
เอาลิงพาเข้าไปหางัวแต่ว่า หนูได้กินรังผึ้ง จมูกดีอยู่นะ
ได้กินรังผึ้ง
แต่ จมูกมันไม่ดีอย่างหนึ่งเพราะมันหายใจออกได้ข้างเดียวเนี่ย
อืม แล้วไอ้ หนูจะกินรังผึ้งไหมเราไปหาตีผึ้งก็กินได้ทั้งวันไหม หนูกล้าตีผึ้งไหม
ค่ะ
ไม่
ถ้าหนูไม่ได้กินคือจะไม่มีแรงขึ้น
อืม อืม
หนูว่าสั่งเอาเถอะจะไม่ ได้เหนื่อย แต่ก็เสียตังค์เนี่ยแหละ
เสียตังค์ทำไมอ่ะ
อ้าว ช้อปปิ้ง เก็บเงินปลายทาง เขาไม่ได้เจ็บจริงแต่ ละจะเอาเท่าไหร่
เราคุยกันเรื่องรังผึ้งไปช้อปปิ้งอะไรตัวนี้ เก็บอะไร
อ้าว
สั่งอะไรมา
สั่งกำลังพึ่งสิจะได้ไม่เหนื่อย
อ๋อสั่งรังผึ้งมาจะได้ไม่เหนื่อยโอเคโอเค หมดดีหรือพี่น้อง ลายดีปีดักครับพี่น้องเอ้ยเด็กมากิน10 ปีล่ำ20 ปีล่ำหมดแล้วครับผมนกกันมาพอกับลาบมาหน่อย <laughs> 10 ปีล่ำ20 ปีล่ำจะเห็นกวางมายำมังคือเขาเจ้าวายเลยนะครับเนี่ย หาเบื้องต้นก็ยากครับ
อ๋อทำไมต้องหาเบื้องต้นด้วย
หรือว่าหมูตัด
หนูก็เห็นหนูก็ได้กินก็ค่อยเดินไปดิ ได้กินก็ค่อยเดิน ถ้าได้กินใครขึ้นคือเรายัง
กินด้วยอันนึงโอเคไหม ซาลาเปากันครับ อันนี้คือไส้อะไร
ไส้หวานเนี่ย ว่าแต่มันไม่หวานแล้วนะหวัง
หวานหรอ ไม่นะ
ไม่หวานแล้วสี
มันมืด
มันต้องเป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอพ่อ
ไส้หวาน
มันคืออะไร
นี่คือไส้หวาน
ไส้หวานแต่ทำไมมันเป็นสีเหลืองหนูต้องการสีเขียว
<laughs> เปิดต้องการสีเขียวเพื่อน เดี๋ยวนี้เป็นถั่วเหลืองลูกถั่วเขียวเขาหมดโอเคไหม
อ้าว
<laughs> เสียงฟ้าร้อง
ไม่เอาถั่วจากผักผีเลยเหรอ
ก็กินเองหนูอิ่มแล้วกินหนูกินไปกี่ลูก หนูกินมาดีดิ แซ่บดีครับพี่น้อง กินข้าวปลา กับลาบมาหน่อย สุดยอดบรรยากาศ
มันคือโพลน ไอ้แบ้ หนูก็ได้กลิ่นน้ำอยู่เนี่ย น้ำมันไม่มีกลิ่นด้วยแหละ
แซ่บครับ ตบด้วยของหวานน้องผู้เก่านะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับพี่สำหรับน้อง นะครับที่เขามารับชมคลิปนะครับให้กำลังใจบ่าวคำมีตลอดนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะ ขอให้สุขเสมอมันคือจังมั่นเครือเก่าเด้อพี่น้องนะครับผมเนาะลำลำรวยๆเฮงๆนะครับผมเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง นั่งลงก่อน นะครับผมเนาะ นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเนาะตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับผมนะครับผมบาคามี่นะครับผมกับน้องผู้ก้าวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวคามี่กับลูกในเด้อนะครับผมเนาะ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเนาะพอเลี้ยงเดียวไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
มองกล้องด้วย
บ๊ายบาย